เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะพูดเรื่องพระอุปวาณเถระ หนึ่งในพุทธอุปัฏฐาก ท่านมาเกิดในตระกูลพราหมณ์ในพระนครสาวัตถี ได้ชื่อว่าอุปวาณะ ครั้นเจริญวัยแล้ว ได้เห็นพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้า ในคราวที่พระองค์เสด็จมากรุงสาวัตถี เพื่อทรงรับมอบพระเชตวันวิหารของท่านอนาถบัณฑิตเศรษฐี จึงเกิดความศรัทธาออกบวช ไม่นานก็บรรลุพระอรหันต์ได้เป็นผู้มีอภิญญาหก ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงเกิดอาพาธด้วยโรคลม ท่านไปจัดอาหารน้ำร้อน น้ำปานะ และเภสัช ทำให้อาการอาพาธของพระองค์สงบ พระพุทธเจ้าตรัสอนุโมทนาแก่ท่าน วันหนึ่ง ท่านระลึกถึงบุพกรรมของตน จึงกล่าวปุพพจริยาประทาน ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ จนถึงการบรรลุพระอรหันต์แล้วว่า กรรมที่เราทำแล้วในแสนกัป ให้ผลแก่เราในที่นี้แล้ว เราเผากิเลสแล้ว ดุจกำลังลูกศร หลุดออกจากแหล่งไปแล้ว เมื่อเราเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ จะมีธงทั้งหลาย ยกขึ้นโดยรอบสูงสามโยชน์ ในแสนกัปจักกัปนี้ เราได้ทำกรรมใดไว้ ด้วยผลแห่งกรรมนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลของการถวายธง คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และแม้อภิญญาหก เราได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้ทำเสร็จแล้ว ฉะนี้แล ต้นพุทธกาล พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงมีอุปถากรับใช้คนใดคนหนึ่งเป็นประจำ มีภิกษุหลายรูปสลับสับเปลี่ยนกันอุปถากพระองค์ เช่น พระนาคมาระ และพระนาคิตะเป็นต้น แม้ท่านพระอุปวาณะ ก็เป็นภิกษุรูปหนึ่งในจำนวนหลายรูปที่ได้ทำหน้าที่อุปถาก ครั้งหนึ่งที่พระเชตวัน ขณะที่พระอุปวาณะอยู่อุปถากนั้น พระองค์ทรงเกิดอาพาธด้วยโรคลม พระอุปวาณะ มีเพื่อนคฤหัสถ์ชื่อ เทวหิตพราหมณ์ เมื่อท่านได้บวชแล้ว สหายนั้น ได้ประวารณาท่านด้วยปัจจัยสี่ไว้ ลำดับนั้น ท่านพระอุปวาณะ นุ่งห่มแล้วถือบาตรเข้าไปยังที่อยู่ของพราหมณ์เทวหิต เห็นท่านเข้ามา ก็รู้ว่า ท่านคงต้องการอะไรบางอย่างแน่ จึงถามท่านว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านประสงค์สิ่งใดจงบอกเถิด เมื่อจะบอกวัตถุประสงค์แก่พราหมณ์ ท่านจึงกล่าวสองคาถาว่า ดูก่อนพราหมณ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ ผู้เสด็จไปดีแล้วในโลก ทรงเป็นมุนี พระองค์ถูกลมเบียดเบียนแล้ว ถ้าท่านมีน้ำร้อน ก็ขอจงถวายแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นมุนีเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ควรบูชายิ่งกว่าเทวดา และพรหมทั้งหลาย เป็นผู้ควรบูชาสักการะ ยิ่งกว่าพระเจ้าพิมพิสารและพระเจ้าโกศล ทรงเป็นผู้ควรนอบน้อม ยิ่งกว่าเราพระขีณาสพ เราปรารถนาจะนำน้ำร้อนไปถวายพระองค์ ต่อมา เทวหิตพราหมณ์เข้าไปเฝ้า สนทนาปราศัยแล้ว ได้กราบทูลถามว่า พึงให้ไทยธรรมได้ที่ไหน ทานที่บุคคลให้ที่ใดมีผลมาก ทักษิณาสำเร็จในที่ไหน แก่บุคคลผู้บูชาอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ผู้ใด รู้ขันธ์ที่เคยอาศัยในกาลก่อน เห็นสวรรค์และอบาย บรรลุพระอรหันต์ อันเป็นที่สิ้นชาติ คือความเกิด อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เพราะรู้ยิ่งเป็นมุนี พึงให้ไทยธรรมในผู้นี้ ทานที่ให้แล้ว ในท่านผู้มีผลมาก ทักษิณาย่อมสำเร็จแก่บุคคลผู้บูชาอย่างนี้แหละ จบเทศนา เทวหิตพราหมณ์ ทูลชมเชยพระธรรมเทศนา และ ประกาศตนเป็นอุบาสก ครั้งหนึ่ง ที่กรุงราชคฤห์ พระอุปวาณะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่ตรัสว่า ธรรมอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเองนั้น ด้วยเหตุเพียงเท่าไร พระธรรมจึงชื่อว่าอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญาชน พึงรู้เฉพาะตน ตรัสตอบให้ใช้ปัญญา พิจารณาดูว่า เมื่อใดเห็นรูปทางตา และได้ยินเสียงทางหูเป็นต้น อารมณ์ทั้งหก แล้วยังมีความกำหนัดอยู่ หรือไม่มีอยู่ เมื่อรู้ได้ชัดแล้วนั่นแหละ เป็นธรรม อันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง คือสันทิฏฐิโก และไม่ประกอบด้วยการ คืออากาลิโกเป็นต้น ครั้งหนึ่ง ที่พระวิหารโคสิตารามกรุงโกสัมพี พระสารีบุตรออกจากที่พักในเวลาเย็น แล้วเข้าไปหาท่านพระอุปวาณะถึงที่อยู่ แล้วสนทนาปราศัยกัน พระสารีบุตรถามพระอุปวาณะว่า ท่านผู้มีอายุ ภิกษุจะพึงรู้หรือไม่ว่า โพชฌงค์เจ็ด ซึ่งมีสติ คือความระลึกได้สำนึกพร้อมอยู่ ใจอยู่กับกิจ จิตอยู่กับเรื่อง ธรรมวิจยะ คือความเฟ้นธรรม ความสอดส่อง สืบค้นธรรม วิริยะ ความเพียร ปิติ ความอิ่มใจ ปัสสัทธิ ความสงบกายใจ สมาธิ ความมีใจตั้งมั่น จิตแน่วแน่ในอารมณ์ ซึ่งเราได้ทำไว้ในใจโดยแยบคาย เฉพาะตน ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่ผาสุก พระอุปวาณะตอบว่า ย่อมรู้ได้เมื่อมีโพชฌงค์เจ็ด ปราดดีแล้ว ทำไว้ในใจโดยแยบคายแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผาสุก ย่อมรู้ได้ว่า จิตหลุดพ้นดีแล้ว นิวรณ์ห้าก็ถูกถอนแล้ว กำจัดแล้ว เพราะทำไว้ในใจอย่างจริงจัง มิได้ย่อหย่อน อีกครั้งหนึ่ง พระอุปวาณะได้ไปหาพระสารีบุตร แล้วถามพระสารีบุตรว่า บุคคลกระทำที่สุดแห่งทุกข์ด้วยจรณะหรือ ตอบว่าไม่ใช่อย่างนั้น ถามว่า ทั้งวิชาและจรณะหรือ จรณะคือเครื่องดำเนินปฏิปทา คือข้อปฏิบัติอันเป็นทางบรรลุวิชา มีสิบห้าคือ ศีล สัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล อัปปนนกะปฏิปทาสาม สัจธรรมเจ็ด และญาณสี่ พระสารีบุตรตอบว่าไม่ใช่อย่างนั้น พระอุปวานะ จึงถามถึงเหตุผล ที่ไม่ใช่อย่างนั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้อย่างไร พระสารีบุตรอธิบายว่า ถ้าบุคคล จักทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ด้วยวิชาและจรณะแล้ว ก็จะมีความยึดมั่นถือมั่น ทำที่สุดแห่งทุกข์ และถ้าบุคคล ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ด้วยเหตุนอกจากวิชาและจรณะแล้ว ปุถุชนก็จะสามารถทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ แต่ปุถุชนก็ทำไม่ได้ เพราะไม่มีวิชาและจรณะ บุคคล พูดถึงพร้อมด้วยจรณะ ย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อรู้เห็นตามความเป็นจริง ก็ย่อมทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ คือพระสารีบุตรตอบว่า ที่สุดแห่งทุกข์นั้น ถึงได้ด้วยมรรคปัญญา ซึ่งก็คือตัววิชา นอกจากนั้น ยังต้องสมบูรณ์ด้วย จรณะสิบห้าประการด้วย ครั้งหนึ่ง ที่พระเชตวัน กรุงสาวัตถี พระอุปวานะ เข้าเฝ้ากราบทูลถามว่า มีสมณพราหมณ์อยู่สี่จำพวก คือพวกที่มีความเห็นว่า ทุกตนทำเอง ทุกผู้อื่นทำให้ ทุกตนทำเองด้วย ผู้อื่นทำให้ด้วย ทุกที่เกิดขึ้นไม่ใช่ตนเองกระทำ ไม่ใช่ผู้อื่นกระทำ ในวาทะทั้งสี่นี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสไว้อย่างไร ข้าพระองค์ พยากรณ์อย่างไร จึงจะชื่อว่า เป็นผู้กล่าวตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว จะไม่กล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคำไม่จริง และจะพยากรณ์ธรรมสมควรแก่ธรรม ทั้งการคล้อยตามวาทะที่ถูกใดๆ จะไม่พึงถึงฐานะ อันวิญญาชนจะติเตียนได้ พระพุทธเจ้า ตรัสตอบคำสอนของพระองค์ว่า ดูก่อนอุปวานะ เรากล่าวว่า ทุกข์เป็นของอาศัย เหตุเกิดขึ้น ทุกข์อาศัยอะไรเกิดขึ้น ทุกข์อาศัยผัสสะเกิดขึ้น บุคคลผู้กล่าวอย่างนี้ จึงจะชื่อว่า กล่าวตามที่เรากล่าวแล้ว ดังนี้เป็นต้น พระอุปวานะ ปรนนิบัติรับใช้พระศาสดาอยู่เมื่อมีโอกาส ถึงแม้ว่าจะมีพระอานนท์ปรนนิบัติรับใช้พระศาสดา ตอนที่พระพุทธเจ้าใกล้เสด็จปรินิพพาน ครั้งนั้น พระอุปวานะยืนถวายงานพัด อยู่เบื้องหน้าพระศาสดา พระพุทธองค์ได้ตรัสกับท่านว่า ดูก่อนภิกษุ เธอจงหลีกไป อย่ายืนตรงหน้าเรา พระอานนท์แปลกใจ จึงกราบทูลถามเหตุที่ทรงขับไล่ พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบว่า ดูก่อนอานนท์ เทวดาในหมื่นโลกธาตุมาประชุมกันจำนวนมาก เพื่อต้องการเห็นตถาคต ก็เมืองกุสินารามีป่าสาระสาระอันเป็นที่แวะพักของมัลลกษัตริย์โดยรอบ มีถึงสิบสองโยชน์ จะหาสถานที่จดลงแห่งปลายขนทราย อันเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ไม่ได้ถูกต้องแล้ว มิได้มี คือขณะนี้ป่าสาลวันเต็มไปด้วยเทวดา พวกเทวดายกโทษอยู่ว่า เรามาจากที่ไกลเพื่อจะเห็นพระตถาคต ก็พระตถาคต อรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้านี้จะเสด็จอุบัติในโลกเป็นบางครั้งบางคราว จากเสด็จปรินิพพานในปัจฉิมยามแห่งราตรีวัน วันนี้แล้ว แต่ภิกษุผู้มีศักย์ใหญ่รูปนี้ ยืนบังอยู่เบื้องพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า พวกเราไม่ได้เห็นพระตถาคตเป็นการสุดท้าย พระอานนท์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แล้วพวกเทวดากระทำไว้ในใจอย่างไร ทรงตรัสว่า อานนท์ เทวดาบางพวก ทำเหมืออากาศเป็นแผ่นดิน ได้สยายผม ประคองแขนทั้งสอง คล่ำครวญอยู่ ล้มลงกลิ้งเกลือก เหมือนเท้าขาด แล้วรำพันว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ปรินิพพานเร็วนัก พระสุคตปรินิพพานเร็วนัก พระองค์ผู้มีพระจักษุในโลกจักอันตรธานเสียเร็วนัก ส่วนเทวดาที่ปราศจากราคะแล้ว มีสติสัมปชัญญะ อดกลั้นโดยธรรมสังเวชว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ข้อนั้นความเที่ยงความยั่งยืนของสังขารจะหาได้ในสังขารนี้แต่ไหน ในที่นั้นมีเทวดามาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าจำนวนมาก พวกเทวดาเนรมิตตนให้มีอัตภาพละเอียดขนาดเท่าปลายขนทราย คือขนของสัตว์ประเภทวัว แม้มีจำนวนมาก แต่ไม่ได้เบียดเสียดกันด้วยมือหรือผ้า พระอุปวาณะยืนพัดอยู่ ได้ยืนบังพวกเทวดา เพราะท่านมีรูปร่างใหญ่ เหมือนลูกช้าง เมื่อห่มจีวร ก็ดูเหมือนรูปร่างใหญ่มาก เทวดาไม่สามารถมองผ่านท่านได้ เพราะท่านไม่ใช่ปุถุชน ท่านเป็นพระอรหันต์ มีอานุภาพมาก มีอำนาจมาก เคยเป็นเทวดารักษาพระเจดีย์ของพระพุทธเจ้ากัสสปะ พระเถระถูกพระพุทธเจ้าขับไล่ ด้วยพระดำรัสเดียวเท่านั้น ท่านก็วางพัดใบตาล หลบไปยืนอยู่ด้านหนึ่ง วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี